สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สำบายดีพี่น้อง นี่ตอนนี้ก็อยู่กับข่อยนี่ ตอนนี้ข่อยก็อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนานี่พี่น้องเอ้ย นี่คือบรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลง ฝนกำลังสิตกพี่น้องเอ้ย นี่อยู่ทุ่งนานี่ มื้อนี้ก็พาพนักงานนั่นนอนเว็นมาขุดจุจี่นี่พี่น้อง เฮ้ย ปวง ปวงจ๋า เจ้าขุดอะไร
ขุดจุจี่
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ชีวิตข่อย ข่อยละขี่รถกายมานี่ เห็นกองขี้ควายนี่บ่ได้เลยแล้ว ว้ายว้ายเลยแล้วนี่ อยากขุดจุจี่พี่น้อง มันสิไหวบ่ซั่น แต่ละคนเวียกไผเวียกมันเด้พี่น้อง นี่ทางหลังข่อยก็สิเป็นป่าพี่น้อง นี่ แถวๆนี้ก็สิเป็นทุ่งไฮ่ทุ่งนา ก็สิมีทางรถแน่ละพี่น้อง ทางรถจักร คนขี่หางงัว เดี๋ยวสิมาเบิ่งน้องน้ำขุดจุจี่พี่น้องเอ้ย น้องน้ำสาวลาวขุดแมงกุดจี่ นี่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศตามทุ่งนา ฝนสิตกนี่ บ่แม่นว่า บ่เชิงว่าฝนสิตกดอกพี่น้องเอ้ย มันลม ลมนี่ เดี๋ยว นี่ ได้จักโตแล้ว
ห้าหกโต
จะได้ห้าหกโตเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย นี่ก็ขี่รถมานี่พี่น้อง นี่รถคันนี้เลยนี่ ไปได้ไปกันได้ ไปฮอดตลาดเซโนบ่ได้รถคันนี้เมื่อวานนี่ ไปได้หลายกิโลได้แต่ละมื้อ นี่ ประมาณว่าข่อยเห็นคนขี่รถวะ บ่แม่นคนขี่รถ
ขี่เฮ็ดหยังคะ
เขาขี่หางัว
แต่สิเฮ็ดอิหยังกับเขา
ไม่ นี่ก็นอนหากะตื่นพี่น้องเอ้ย ชวนมาทุ่ง แล้วผัดเห็นกุดจี่ เห็นกองขี้ควายนี่แหละ แล้วโอ้ยตาย อยากขุด ขุดแน่ อย่าคายไปได้ อย่าคายไปได้ เดี๋ยวขอถามหน่อย เจ้าอยากขุดจุจี่แฮงบ่ มันแซ่บบ่จุจี่
หมดเท่านั้น
มันหอมบ่
มันหอมละมุนละไมแฮงในกองขี้ควายนะ
<laughs>
มีกลิ่นหอมๆ เหม็นๆ แซ่บนะ
แบบหย่ำแล้วหอมบ่ หย่ำ เวลาหย่ำ
แล้วมันกลมกล่อมดีหั้นนะ มันแบบมันๆ นัวๆ อิหยังสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ผู้ใดเคยกินก็น่าสิฮู้ดีนะ
สมมุติว่ามีอันลาบซี้นงัว ก้อยซี้นงัวกับขั่วจุจี่ เจ้าสิเอาตัวใด
เอาจุจี่
เอาจุจี่ แซ่บบ่จุจี่ แซ่บแฮงบ่
แซ่บหั้นแหละ งัวหั่นคันบ่ปิ้งก็บ่ได้กิน มันกินดิบบ่ได้เด้ มันบ่แซ่บ
โอ้ นี่พี่น้อง เพิ่นว่าถ้ามีลาบงัวกับจุจี่น่ะสิกินจุจี่ เพิ่นว่า มันบ่ติดขี้บ่
บ่
ขุด ขุด ขุดซะ ขุด ขุด นั่นล่ะพี่น้องเอ้ย บทสัมภาษณ์ของเพิ่น อยากได้จุจี่หลายกว่าซี้นงัว จุดบทสัมภาษณ์ของเพิ่นกะ นี่กะสิเป็นทุ่งนาทุ่งไฮ่ กะสดชื่นดีอยู่พี่น้องเอ้ย ผู้มันลม ผู้ใบไม้สั่นไหวติงอยู่ นี่ล่ะบรรยากาศบ้านเฮา หรือว่าบรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย กะสิบ่มีหยังหลายดอก นั่นกะตะเว็นพี่น้อง ตะเว็น
อะไรคือตะเว็น
ตะเว็นไง
อะไรคือตะเว็น
พระอาทิตย์ แม่นล่ะ พระอาทิตย์ ปานใดสิแล้วขุดจุจี่นี่
อ้าว มันบ่ทันแล้วควายนี่เนาะ
ข่อยถ้าเหิงเลยเด้นี่ ขุดจุจี่ซื่อกะเหิงเนาะพี่น้อง
อ้าว กะค่อยขุดแต่ว่า
เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งป่าในธรรมชาติแบบนี้แหละนี่ โอ้ อยู่ในเมืองนี่บ่เห็นได๋ป่าแบบนี้
ลมมาเนาะ ยามแลงเนาะ ฝนก็สิตก
ลมมาฝนก็สิตกพี่น้องเอ้ย ว่าสิไปหาอยู่หากินก็บ่ได้ มื้อแลงนี่ถ้าฝนตกแฮงๆ ว่าสิเอาเขียดเต็มข้องนี่พี่น้องเอ้ย มื้อนั้นไปก้านเขียดแล้ว ก้านเขียดแล้วได้หว่าง 20-30 นี่แหละ ก้านเขียดมันหายาก ฝนตกก็ได้เนาะพี่น้อง เป็นจั่งใดพี่น้อง ไร้สาระบ่ข่อยนี่ บ่ไร้สาระดอก ข่อยก็ไปเวียกหั้นแหล้ว ข่อยก็ไปเวียกนี่ ข่อยก็ไปเวียกกับแม่ใหญ่น้ำ ข่อยก็เลยไปมา ข่อยก็เลยเห็นอันควยจุจี้หรือว่ากองขี้ควาย แล้วก็แม่ใหญ่น้ำนั่นอยากขุด น้องน้ำสาวลาวนะ จะขุดแมงจุจี้หั้นแหละ ข่อยละบ่อยากให้ขุดปานใด มันเหม็นผึ้งๆ เด้พี่น้อง แต่กะคั่วกินกะแซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย แซ่บคือแมงขนุน แซ่บคืออันแมงจี่หล่อนี่แหละพี่น้องเอ้ย เอาเป็นว่าคลิปนี้กะสิมีเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามรับชมเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย เฮ้ย บ๊ายบายหน่อย โอเค